สวัสดีเพื่อนๆชาวผู้เล่น Zone โฟร์ทุกท่านครับอยู่กับผมครับ อี เค พี Game วันนี้มาแจ้งเตือนครับ กิจกรรมครับแลกคูปองนะครับฉลองครบสองปีความสุขตอบแทนทุกการสนับสนุนจากผู้เล่นครับผมกิจกรรมคูปองสองปีนะครับผมก็จะหมดเขตแล้วในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบนาฬิกาครับแจ้งเตือนสำหรับเพื่อนๆครับที่มีคูปองอยู่ในตัวและก็ยัง ยังไม่ได้แลกของรางวัลนะครับผมอย่าลืมนะครับผมแจ้งเตือนไว้แล้วนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมคูปองที่ท่านมีเหลืออยู่ในตัว ในตอนนี้นะครับผมเนาะอย่าลืมแลกของรางวัลนะครับแลกได้พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมของสองปีแล้วก็คูปองที่เหลือก็สามารถนำไปแลกของต่างๆได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม เนาะคูปองน้ำเงินครับแลกได้ อี พี นะครับผมคูปอง Grey ห้าแสนคูปอง Blue ห้าแสนนะครับผม พี พี Solution หนึ่งแสนเป็นคูปองอ่า พี พี ครับคูปองสีแดงเนาะแล้วก็คูปองสีเขียวครับสิบใบเนาะได้หนึ่งแสน อี พี ครับแลกได้ที่อ่า เอ พี ซี ยูกินะครับผมแล้วก็คูปองสีชมพูนะครับสองใบแลก อี พี ได้หนึ่งแสนแล้วก็คูปองขุดครับหนึ่งใบแลก อี พี ได้หนึ่งแสนนะครับผม โอเคก็ แจ้งเตือนกันนะครับสำหรับสำหรับคูปองคูปองส้มนี่สำคัญที่สุดครับคูปองส้มนี่สำหรับใครที่ยังไม่ได้แลกนะครับตอนนี้ครับก็แนะนำให้ท่านไปแลกไว้เลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดคูปองอื่นพลาดได้ครับแต่ห้ามพลาดคูปองนี้ครับคูปองอ่า orange ครับคูปองส้มนั่นเองเนาะคูปองส้มนี่ก็แลกของรางวัลได้เยอะครับหนึ่งร้อยใบแรกบวกสิบสี่ถึงบวกยี่สิบนี่ค่อนข้างส่วนตัวมองว่าไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆครับอ่าสนใจชิ้นไหนก็สามารถแลกกันได้เลยนะครับผมสำหรับผมอ่าตอนนี้ผมก็มีอยู่ ร้อยกว่าใบผมก็แลกอะแดปเตอร์มาหมดเลยครับ <laughs> ได้เก้าชิ้นเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆครับถ้าคูปองเหลือหรือยังไงเนี่ย อี พี หนึ่งล้านก็ค่อนข้างคุ้มค่าครับใช้สามใบเนาะก็แวะมาแจ้งเตือนเพื่อนๆกันนะครับผมอย่าพลาดนะครับกิจกรรมเนาะ สำหรับใครที่กำลังงงว่าจะ ไปแลกได้ที่ไหนนะครับผมนี่ครับผม เอ บี ซี ยูกิครับผมคูปองที่เหลือนะครับเป็นคูปองสีส้มนะครับแลกได้ที่ เอ บี ซี ยูกินะครับผมแจ้งเตือนนะ ใช้คูปองตามจำนวนที่กำหนดเพื่อแลกรับของรางวัลกันนะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็คูปองสีอื่นๆที่เหลือนะครับผมสามารถแลกได้ที่ เอ บี ซี Michelle Schneider นี่ครับ นี่ นี่ครับ เป็นคูปองอ่า blue คูปองอ่า brown คูปอง red นะครับ green อ่า violet แล้วก็ grey นะครับผม ของรางวัลคร่าวๆครับที่แลกได้ครับแจ้งเตือนกันครับวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก่อนสิบโมงก่อนเวลาเซิร์ฟปิดนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแจ้งเตือนเพื่อนๆเฉยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันขอบคุณครับสวัสดีครับ